นะครับเด้อระวังสาก เจ้าก็ถอยกันไปคนละทีแล้วก็สากก็ได้เออเมืองจะต้องมาพ่วงอ่ะเออ ไปเลยเออ เอาเอาเอาขึ้นมาเอา ยาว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  ถ้าไปหาว่าจะใช้รถที่ตามหุ้มกันอะไร เล่นเขาเล่นเขาอย่าเล่นเขา มันอยู่บ้านทางอยู่บ้านนี่เนาะนี่เนาะ เอาเดี๋ยวเราตามสุดท้ายก็ตามสุดท้าย เอามาเอา ญาติ เสียงไปแล้ว มันนะฮะเสียงดังกูมูไว้จะมาดิ เออ สู่เขาสู่เขาไปทำมันไปเข้าดมเออ แชมป์เก่าแชมป์เก่าว่าไงแชมป์เก่า น้องหอยสนาก็ไม่น้อยหนาเด้อสนาเด้อ โอ้ยประมาณเก้าหลวงมากมากจะผิดเนี่ย เจ้าปัจจุบันหน้าอุดมอยู่บ่ ดาวดมซิตี้ครับ เอาเหลือสามนาทีสามนาทีสามนาที เอาไปยาวไป สามนาทีสุดท้าย เหลือสองนาทีสุดท้าย ยาวไปยาวไป เย้
เออเออเออสู้ลูกสู้ ตั้งตั้ง ตั้งตั้งมาเรียกกันเออ
แม่ห้างแม่ห้างแม่ห้างอยู่ซ้ายขอเสียงไปเลย โอ้ โอ้ยอย่า ลุกมือมาได้ผิดแล้ว น้ำเดินเขาปล่อยให้น้องไป เล่นเอาเล่นเอารอบสุดท้าย เหลือหนึ่งนาที
แน่นนะลูกนะสากให้มันหลุดกันผู้ส้มนะ
เอาเดิมเอาเดิม เล่นเอาเล่นเอามาต้องเล่นแล้ว ปีหน้าก็ต้องแข่งทำระเบิดนะครับแข่งเจ็ด เอา สามสิบวิสุดท้ายตัดครับตัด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  จัดตัวเต็มจัดตัวเต็ม โอ้ยพี่เมียตัวนี้โอ้ยผมรู้แล้วว่าลูกใครลูกแรกนี่เองเออ มาคือกันเดียววันนี้พี่กายนี่แม่เต้นปีนี้ท่องลูกมาสั่น สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา หมดเวลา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  หมดเวลาครับหมดเวลา อ้าวเป็นไงครับ โอ้บักตัวเลีย รถดีเฟอร์รถดีเฟอร์อยู่ที่ไหนครับ โอ้ย รถดีเฟอร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อาเรียนมานะ
มา
อ่ะถูกต้อง
แน่ เอาเบอร์
อ่า อ่า ทีมที่สองขอเชิญทีมบ้าน บ้านหอยนะมีน้องหอย อ่า อ่ะขยับนะคะมันจะมาบังกันขยับมาทางนี้
มาหลายจะเอาคนเดียวกับว่าหรือจะเอามาเบิด
แมน แมนช่วงนี้ตรงกลาง
เบิดบ้าน
และและ
เอาเอาผู้เดียวก่อน
และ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  และอีกทีมที่สามนะคะที่จะมายืนอยู่ข้างหน้ายังไม่ได้บอกว่าใครได้ที่ไหนนะ ทีมที่สามคือทีมบ้านสง่า
สง่า
อ่ะ
สง่าสง่ายืนยืนสง่ายืน
อ่ะตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนไหนรางวัลอ่ะ รางวัลที่
เงินรางวัลอยู่ไหนเตรียมเงินรางวัลไว้ เราจะมอบรางวัลที่สามก่อนนะ
น้องหอยไม่ใช่สาม
บอกใครบอกใครบอกมาพวกมาลองสนั่นหนึ่งสนั่นพอมาที่หนึ่งที่สองที่สามเลย มันจังเป่าชัดเจน
เอา
ผู้ที่จำได้ที่สามเออ และ ได้เงินสนับสนุนห้าร้อยบวกกับเงินรางวัลอีกพิธีกรยืน
พิธีกรเอาไปบังกล้องเขาก็สั่ง เอาปากกา
ค่ะเงินรางวัลเท่าไหร่นะที่สาม
เจ็ดร้อยบาท
ที่สามเจ็ดร้อยที่สองเราไปทุกทีเรื่องของสินค้าเจ้าเด็ด
เอา เอาเอาไป ห้าร้อยเจ็ดร้อยและหนึ่งพัน
โอ้ยกูอยากให้ไปเฮียนใหม่ได้เมื่อกี้ศูนย์สามเถอะ
ห้าร้อยเจ็ดร้อยหนึ่งพัน
เออคือหมู รับ
เอา รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้หรือเอาประกาศก่อนสั่ง
ตอบ ตอบเรื่องเงิน
มันตื่นเต้นเดี๋ยวคนสิฟังนี่
ที่สามได้เงินรางวัลห้าร้อยบาทพร้อมกับเงินสนับสนุนห้าร้อยบาทซึ่งได้รับไปแล้วบวกรางวัลพิเศษอีกสองร้อย
บ้านสง่า
ได้แก่ บ้าน ข้าวกล่อง
เรามีที่ที่ที่หนึ่ง แบบไหนต้องหอยออก
พวกกองเชิญครับเชิญ พวกกองพวกกอง
คนจะได้ภาพสวยถ้ามาถ่ายตรงป้าย
เออกลางกลางครับกลางกลาง
ขยับขึ้นมาอีกค่ะ
ขยับมาภาพ
นี่ป้ายยกคนมามายืนกลางหน้าป้าย
อันนี้เป็นเต้นให้ก่อนดีเนี่ย
อย่าไปอีกอย่าไปอีก เออจะได้เห็นป้ายโอเค
อ่า
เย้
ใกล้เวลามุกกองเฮาโอเค
ใส่ละลูกทีมใส่ละบัตรงานเตรียมไว้เออ ขอบคุณยืนประจำที่ ต่อมา ทีมที่ได้ที่สองทีมที่ได้ที่สองเงินรางวัลเจ็ดร้อยบาทบวกสนับสนุนปกติห้าร้อยบวกพิเศษอีกสองร้อยเป็นเท่าไหร่รวมเอาเอง
ได้
บ้านสง่า สามพันครับ
ได้แก่
บ้านสง่า
หมู่บ้าน สง่า ดีใจอีหยังทางนี้
เขาบอกได้ประกาศครับ
เฮ้ย
สายละลูกเที่ยง
กลับต่อไป
เอาไปเป็น
ผู้ใดล่ะ คณะทีมนายกทำไมไม่เข้าไปล่ะ
มานี่มานี่
เจ้ายังไง
อ่า โอ้ยที่มีโอนตัวหลาย
เอา ตู้แล้ว
จะให้เขาได้ประกาศให้เขาเข้าไม่แน่คนกลัว
ที่ประกาศประกาศที่ประกาศ
คนกลัว มาแมนอันเสื้อแดงนี่คนกลัว เอาประกาศว่าบ้านสง่าได้ที่สอง
ถ้าได้ที่
ไม่ใช่ จุดจุดจุด เขาประกาศว่าบ้านสง่าได้ที่สองจักมันดีใจยังกับเขา ดังกว่าเขาอีก ไป เห็นว่ามีหอยแต่ว่าได้ย่านได้ บ้านเจ้ามีหอยอันบ่มีบ้านคอยนั่นบ่ได้กินเพราะว่าบ้านคอยมีหนอง โอเค รางวัลชนะเลิศ ในการตำส้มตำระเบิดเปิดไหในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในงานประเพณีลอยกระทงองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเคนและอำเภอนาตาลได้แก่ทีมหมู่บ้าน หนองหอย ครองแชมป์ค่ะครองแชมป์ครองแชมป์รักษาแชมป์ไว้ได้ ไป
เอาแล้วผมไปที่ไหนเอาทั้งคน
ไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น
ทั้งคน ทั้งคน
เปิดเพลงเปิดเพลง อ่ะเต้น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  เครื่องเสียงตายแล้ว โอเคขอบคุณมากไปไปไปเพศได้บัดนี้เด้อไปเพศนะคะเด้อไปเตรียมถวายเพศเด้อค่ะเด้อ